สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาเล่นเกม Zombie Outbreak นะครับ ทุนแสนหนึ่งนะ มาเราจะมาใช้สูตรกันนะครับ ได้สูตรมาใหม่ หมุนช้าสิบทีอ่ะเปิด auto กันสิบที หมุนช้าไปครับ ไป มาหน่อยเพื่อนมาหน่อย สิบทีแรก อาจจะไม่ได้อะไรนะ โอ้ย scatter สองตัวชอบมาสองตัวไม่มาสามตัว มาหน่อยดิ โอ้โหสองตัวอย่างเงี้ย โอ้โห อาการน่าเป็นห่วง ไม่เป็นไรครับ สิบทีแรกอยู่ เอ้ย ได้วายอยู่ ไม่มีตัวอะไรเชื่อมเลยอ่ะ เฮ้ยในถุงเลือดนี่ว่ะ ถุงเลือดเอ้ย เจ ไป เอ้ย หลอดเลือด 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 อืม สี่พันแปดไม่พอ เปิดเทอร์โบครับสิบที สลับนะ เร็วสิบที ช้าสิบที มาดูกันสูตรนี้จะได้ผลจริงไหม มาหน่อย อุ้ย อุ้ย วายวายแถวสอง โอ้ไม่มีตัวอะไรเลย ไม่มีตัวอะไรเชื่อมเลย ไม่เป็นไร เออ สิบทีหมุนช้า หมุนช้าเหมือนเดิม หมุนช้าได้วายอยู่ สูตรมันต้องเข้าโบนัสเร็วนะ เข้าไหมเนี่ย หรือว่ามันสูตรมันจะแตกนอกสวยวะ เฮ้ย โอเคอยู่ ต่อเนื่องดีเฮ้ย ขอ อุ้ย ขอ กระปุก กระปุกวัคซีน โอ้ย ไม่ได้ ได้ถุงเลือด อุ้ย ถุงเลือดเยอะอยู่ ตัวคูณใหญ่มา คูณใหญ่มา มาดิ เฮ้ย สงสัยไม่เข้าโบนัส สงสัยแตกนอก อุ้ย อุ้ย เยอะอยู่ เยอะอยู่ คูณสี่ห้า โอ้ย ตัวคูณ ถุงเลือดดิ แถวหน้า โอ้ย ไม่ได้ หนักอยู่แสนแปด โอเค ได้ผลจริงเว้ยสูตรนี้ บวกอยู่แสนหกนะตอนนี้ โอ้โห อยู่ในช่วงหมุนช้าสิบทีอยู่นะ เดี๋ยวเราหมุนเร็วต่อ เดี๋ยวเราหมุนเร็วต่อ มา ดี ต่อเนื่อง ต่อเนื่องอีก สวย ต่อเนื่องอีก น่าจะได้ของแพงยากนะ อือขาดสองแถวเลยอะ สามแถว วายหายไป อือ โอเคเปิดเทอร์โบนะอีกสิบที เทอร์โบสิบทีจัดไป มา เทอร์โบไม่ได้เคอยู่ เออดีต่อเนื่อง คิวแถวสามดิดี ต่อเนื่องอีกถุงเลือดแถวสอง ถุงเลือดแถวสองโอ้ไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรขอลงโบนัสหน่อย อืมไม่มีอะไรเชื่อมาเด โอ้วายงอกแถวสองดีกว่านะวาย หมุนช้าหมุนช้า หมุนช้าสิบทีจัดไป โอ้ย scatter สองตัว สามตัวต้องมาแล้วนะ แต่ไม่อยากบ่นนะบวกอยู่บวกอยู่แสนห้านะ โอ้โห ไม่อยากบ่น วายสวย โอกาสต่อเนื่องสูงอยู่นะมีสิบกับเก้า ดีต่อเนื่องอีกดี ต่อเนื่องอีกดี โอ้โหอย่างนี้ไม่ดีครับ มีแต่ตัวถูก อือหือ ไม่มีตัวอะไรเชื่อมเลยเฮ้ยมีมีมีหน้ากากหน้ากาก โอ้โห วายไม่มีตัวอะไรเชื่อมอันนี้ไม่มีเลยครับเฮ้ยมี มี <laughs> มีพวกบางทีดูดูยากเหมือนกันเนี่ยให้ได้เออยู่ อุ้ยตัวคูณตัวคูณใหญ่แล้วนะ ตัวคูณใหญ่แล้วนะ มาอีกมาอีกโอ้โหไม่มา ไม่มา โอ้ย scatter ลงได้แล้วเพื่อน ได้สิบ โอ้โหตัวคูณใหญ่อะมาดิหน้ากากมา หน้ากากมาหน้ากากมาเยอะเฮ้ยคูณยี่ห้าโอ้สองแสนสองหมื่นห้าพัน ขอขอ scatter อีกตัวหนึ่งโอ้ช่องว่างบานเลยนะต้องมาแล้วนะ โอ้ยไม่มา ไม่เป็นไรครับอืมสองแสนสาม จัดไป เฮ้ยหมุนเร็วหมุนเร็วอีกสิบที โบนัสลงหน่อย กำไรสวยมากแล้วนะสี่แสนเก้าแล้วแต่อยากได้อีก อยากได้อีกโอ้ยสองตัวลง สองตัวลงอย่างทีอ่ะ โอ้ยหมุนช้าหมุนช้าสิบที เราจะไม่ผิดแผนนะตามสูตรอยู่ช่วงนี้กำไรดีนะ ตามสูตรแล้วกำไรดีเราจะไม่เปลี่ยนแผน ต้องหมุนช้าเผื่อโบนัสลง ผมว่าโบนัสลงช่วงหมุนช้าเนี่ยแหละมา มาหน่อย มาหน่อยอุ้ย มันไม่มีอะไรเชื่อมเลยเพื่อน วายต้องงอกแถวสอง โหอาการไม่ดีว่ะ โบนัสไม่มาโบนัสแข็งจริง เฮ้ยวายมาไม่มีอะไรเชื่อม ไม่มีเลย ไม่มีเลย โอเคเทอร์โบสิบทีอาจจะมาตอนหมุนเร็ว จัดไปเทอร์โบสิบที ไป ได้เก้าอยู่ได้เก้าได้แจ็ค มา ได้เค ขอหลอดเลือดแถวสามหลอดเลือดแถวสาม หลอดเลือดโอ้ไม่ได้แล้ววายลงอีกรอบดิ โอ้ย อือหมุนเร็วมาดีว่ะ หมุนเร็วมาดี ต่อเนื่องอีก ขอหน้ากาก โอ้โหไม่น่าได้ไม่น่าได้ละไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มาโบนัส โบนัสต้องมา สวย ต่อเนื่อง เอ ได้ เอ อยู่ เอ ต่อเนื่องหน่อยต่อเนื่องหน่อยเอ้ยดีหน้ากาก มาอีก เอ้ยดีคุณผู้หญิงสวยอยู่หนักอยู่สองหมื่นสอง เอ้ยหลอดเลือดหลอดเลือดคนเยอะสามแสนหกอุ้ย มาสามแสนเก้าโอ้ยไปมาทุนแสนหนึ่งแปดแสนกว่าแล้วนะ โอ้ยต้องหมุนช้าหมุนช้าหมุนช้าสิบที ไปเข้าโบนัสหน่อย อุ้ยวายวายลงไม่มีอะไรเชื่อม ไม่มีไม่มี ตื่นเต้นทุกที ไม่มีอีกแล้วไม่มีอะไรเชื่อมอีกแล้ว วายลง scatter ลงดิ สามตัว โอ้โห แม่ง ไม่มาเนี่ย โบนัสไม่มาแต่ไม่บ่นนะ กำไรสวยขนาดนี้ ถ้าโบนัสถ้าโบนัสมานี่เรื่องใหญ่แน่อาจจะเป็นล้านนะ หมุนพันเนี่ย โอ้ย ต่อเนื่อง ผมลงไปไม่ต่ำกว่าแปดแสนดีกว่านะครับ เฮ้ยไวสวย โอ้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร กระปุกวัคซีนมา มาต่อเนื่อง ต่อเนื่องอีก ขอหน้ากากไม่น่าได้ละ ไม่เป็นไร หมุนเร็วอีกสิบที มามาหน่อย มาหน่อยเพื่อน โอ้โห หมุนเร็วหมุนเร็ว เฮ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมาเหอะขอร้องได้เวลาแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ไม่มา มาหน่อย โอ้ยผมว่าอยู่ที่เท่านี้นะครับ <laughs> ทุนแสนหนึ่งมันแปดแสนสี่หมื่นเก้าพันนะไม่ต้องเข้าโบนัสก็ได้ สุดยอดมากแล้วครับฝากคอมเมนต์ฝากไลค์คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ